ดีค่ะ คุณแหม่มรีวิววันนี้หยิบกระเป๋าตัง coach นะคะ เขาเรียกว่าสองพับเนาะ แล้วก็มีซิปมาให้นะคะ รุ่นนี้ อ่าดูตรงซิปก่อนละกัน ตรงนี้ใส่เหรียญได้นะคะ เอ่อชื่อรุ่นเขา เอฟ สี่หนึ่งสามศูนย์สอง แค่การ์ด มีดีซิปกิฟนะคะใบนี้ กระดุมหน้า อ่ะข้างอันนี้ด้านนี้ติดกระดุมนะคะ ใส่บัตรตรงนี้ได้หนึ่งช่อง ตรงนี้หนึ่งช่อง อันนี้หนึ่งอีกหนึ่งช่อง นี่แหละ แล้วก็นี่หนึ่งช่องนะคะ ใส่แบงค์พันไม่ต้องพับ ใครที่ชอบแบบเออไม่ได้พกกระเป๋าใบใหญ่มากแล้วอยากได้กระเป๋าสตางค์สักใบอันนี้ตอบโจทย์นะคะ สั้น กระทัดรัด ขนาด สี่นิ้วค่ะ สูง ประมาณ สามจุดห้า นะคะ อ้วนๆกว้างๆหน่อย ก็ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ